สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ วันนี้จะมาต่อกันเรื่องของดารา <laughs> เรื่องของดารากับแฟนดาราเนี่ยนะครับ ก็คุยมาสองคลิปละนะฮะตั้งแต่คลิปแรกคลิปที่สองแล้วผมก็ก็วิเคราะห์ให้เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะในเรื่องในเชิงเชิงคดีอาชญากรรม แล้วก็มันจะเกิดหลักฐานอะไรตามมาสิ่งที่ตามมา มาเล่ากันต่อแล้วกันนะครับหลังจากที่เกิดเหตุไปเรียบร้อย นะครับ ผู้ต้องหาหนึ่งคน ได้เข้ามอบตัวนะครับเพราะว่าไปทำร้ายลูกนายพลคนหนึ่ง นะฮะ ต่อมาที่ผมเรียนไว้แล้วว่าเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวต่อมามันก็จะมีการตรวจสอบสถานบริการนะครับสถานบริการก็ถูกสั่งปิด และผมก็เรียนอีกว่าเดี๋ยวก็จะมีการตรวจสอบยาวไปถึงโรงแรมก็ปรากฏว่าลงไปตรวจสอบโรงแรมโรงแรมไม่มีอนุญาตโดนสั่งปิดและถูกดำเนินคดีอีกนะครับยังไม่จบเลยครับ ก็ มีการไปมอบตัว นะฮะโดยพนักงานอีกสามคนนะฮะเป็นอ้างว่าเป็นพนักงานเสิร์ฟปฏิเสธอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ถูกไม่ได้ทำร้ายนะครับปรากฏว่ามันมีข้าราชการบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็ตอนนี้ก็เริ่มเปิดเผยเปิดหน้ามาแล้วว่ามีข้าราชการตำรวจฮะ ยศพันตำรวจโทเนี่ยไอ้พลพลพันตำรวจโทใช่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะครับก็เริ่มเห็นทุกอย่างชัดขึ้นแล้วก็เริ่มมีการพูดถึงกันว่า เข้าไปเกี่ยวกับการระงับ ให้ ยกเลิกกล้องวงจรปิดซะนะฮะ ไม่ให้เกิดมีกล้องวงจรปิดนะฮะไปรื้อกล้องวงจรปิดออกให้หมดนะฮะแล้วก็ไกลเกลี่ยคดีต่างๆนะฮะซึ่งเป็นขั้นตอนต่อไปซึ่งผมเรียนท่านผู้ชมไปตั้งแต่คลิปแรกเดี๋ยวคดีนี้มันจะยาวไปถึงใครที่อยู่เบื้องหลังถูกปิดไปหลายรอบแต่ดันเปิดนะปรากฏว่ามีพันตำรวจโทเนี่ยนะครับ เป็นหุ้นส่วนอีกนะฮะเป็นหุ้นส่วนอีกอ้าวทีนี้มันก็เลย go so big ไปกันใหญ่ละนะฮะมันกำลังขั้นตอนถึงตำรวจละ ที่ขั้นตอนถึงตำรวจเนี่ย ทางฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะฮะผู้ที่ที่ทำร้ายเขาเนี่ยเขาก็ได้มีการบริษัทเขาได้มีการส่ง ส่งพนักงานเสิร์ฟเนี่ยนะฮะไปโรงแรมก็โดนปิดแล้วนะฮะ โรงแรมก็โดนปิด แล้วก็ร้านก็โดนปิดนะฮะ ทีนี้ก็มีการเถียงกันอีกว่า ตกลงไอ้ร้านนี่มันร้านใครนะฮะก็มีการตรวจสอบเรื่องที่ดินเนี่ยเขาจะทำต่อไปคือตรวจสอบที่ดินกับตรวจสอบบริษัทนะว่าเป็นของใครกันเนี่ยผู้ถือหุ้นบริษัทเนี่ยมันก็รู้ละ มันของง่ายๆในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันจะรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังใครเป็นคนทำร้ายใครเป็นคนสั่งการ แม้ผู้ต้องหาเนี่ยจะให้การปฏิเสธก็ตามนะฮะผู้ต้องหาคือมอบตัวหนึ่งคนนะฮะที่บอกว่าเป็นการ์ดเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นการ์ดดาราไม่ได้เกี่ยวเลยเอางี้ดีกว่าฮะ ผมพูดเนี่ย นะฮะมันคือข้อปฏิเสธ ไปดูหลักฐานดีกว่านะครับว่า ในการ หลักฐานมียังไงบ้างที่ที่เจอกันในโลกโซเชียลมีเดียเขามีหลักฐานอะไรมาเปิดเผยกันบ้างแล้วก็เราไปดูหลักฐานแล้วท่านผู้ชมลองพิเคราะห์ดูนะฮะลองพิเคราะห์ดูว่าหลักฐานเชื่อถือได้หรือไม่ครับ
โอเค มาแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่มาลินสกายนะคะ เป็นชั้นดาดฟ้า เป็นร้านอาหารของพี่บอลนะคะ อยู่ตรงไหนคะ
สวัสดีครับ
บอกหน่อย
เอ่ออยู่ตรงข้ามมชครับ ที่เอ่อเดอะเชียงใหม่คอมเพล็กซ์ครับ
ครับอยู่ตรงข้ามโรงแรมเดอะคอด้วยนะคะ
นี่ครับ ข้างๆโรงแรมเดอะคอ
ข้างๆโรงแรมเดอะคอค่ะขึ้นมาได้นะคะ
ครับ
มานั่งฟังเพลงกัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อน เย้เย้
ครับ
มาแล้วหนึ่งคน ยี่สิบห้าคนแล้วค่ะ ยังไงดีล่ะ อันนี้เป็นบอดี้การ์ดของอุ้มค่ะ โกค่ะ โกโกสวัสดีครับ <laughs> เป็นบอดี้การ์ดของอุ้มกับพี่บอลนั่นเองจะคอย คอยดูแลเรา นี่โซมแล้วนะ ไม่โซมเหรอ
อ่าเดี๋ยวรอหกร้อยเดี๋ยวจะมีคำถามนะครับ จะแจกรางวัลที่โรงแรมเดอะคอ โรงแรมพี่เอง เตียงนุ่มมากเตียงดูดวิญญาณนะครับ แล้วก็ใครมาคนที่ได้รางวัลนะครับ มาเมื่อไหร่ก็ได้
มาไหนก็ได้
ก็
แต่ว่าต้องบอกด้วยว่ามาจากพี่อุ้ม
ใช่ไม่ไม่ไม่ได้กำหนด เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวคงพอเรารู้ว่าน้องคนไหนได้รางวัลแล้วเดี๋ยวคงจะเดี๋ยวพี่จะให้เลขาโทรเข้าไปติดต่อไปอาจจะ
ท่านผู้ชมคงได้เห็นหลักฐานแล้วนะครับคำพูดของ น้องที่เป็นดาราอะไรเนี่ยจริงๆก็เขาก็พูดไลฟ์ของเขาสดเขาไม่ได้ตั้งใจแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันคงมาเป็นหลักฐานในภายหลังนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ชี้ให้เห็นถึงการ์ด นะฮะหรือรปภ.ส่วนตัวซึ่งเป็นอดีตทหารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็ไปชี้ถึงกล้องวงจรปิดที่หายไปก็สุดท้ายก็มีภาพถ่ายว่ายังมีแสงกล้องวงจรปิดแสดงว่ากล้องวงจรปิดยังคงมีอยู่นะครับเอาละในกระบวนการของกฎหมายจะเป็นยังไงต่อกระบวนการของกฎหมายจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะออกหมายเรียกนะครับผู้เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นดาลงดาราไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยที่ถูกสมอ้างบอกว่าเป็นผู้บงการในการให้ก่อให้เกิดไอ้ก่อเหตุเนี่ยนะครับมาแน่นอนอันนี้อันนี้ผิดอันนี้อันนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องออกหมายเรียกมาซึ่งก็ออกหมายเรียกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนน่ะที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ออกหมายเรียกมาอันนี้เป็นกระบวนการต่อไปนะครับในกระบวนการต่อไปแต่ที่มาของทรัพย์สินอันนี้สำคัญนะที่มาของทรัพย์สิน เขาเอามาจากไหนนะฮะมีการกล่าวหาว่าเอาทรัพย์สินมาไม่ถูกต้องเนี่ย พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็ ก็จะมีการสอบสวนว่าที่มาของทรัพย์สินไปเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดความผิดไหมที่ดินมายังไงบริษัทยังไงเนี่ยเขาจะ สอบสวนไปตามปกติขั้นตอนเหล่านี้เป็นขั้นตอนปกตินะครับไม่ใช่ว่าไม่ ลูกนายพงนายพลแล้วไปถูกทำร้ายนะครับ แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร ขึ้น <coughs> นิดเดียว นะนิดเดียวก็คือไปทำร้าย แขกที่มาเที่ยวนะครับแขกที่มาเที่ยวแล้วปรากฏว่าแขกเนี่ย เป็นลูกนายพลและแขกไม่ใช่เป็นลูกนายพลนะทำยังไงไปกันใหญ่โกโซบิกกันใหญ่นะครับหลักฐานเหล่านี้นะครับที่ผมให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็ไปดูดูได้ชมได้มันเป็นหลักฐานปกตินะครับไม่ได้เป็นหลักฐานอะไรมากมาย แต่วิธีการต่อสู้ในเชิงคดีเนี่ยนะครับ ฝ่าย ฝ่ายสถานบริการฝ่ายโรงแรมฝ่ายอะไรชื่อบอลเนี่ยเขาต่อสู้ด้วยการให้ ผู้คนร้ายหนึ่งคนไปมอบตัวนะครับซึ่งเป็นการ์ดเขาเนี่ยไปมอบตัวไปมอบตัวเสร็จเรียบร้อยเขาก็ส่งอีกสามคนไปมอบตัวแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นะครับถามว่าขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยจะจบไหม ผมเรียนให้ทราบในในเชิงพฤติกรรมเลยนะครับถ้าทำแบบนี้ใครไปสอนก็เดินกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้หรือว่ากลยุทธ์ในการต่อสู้คดีแบบนี้สุดท้ายถึงตัวเขาถึงตัวเขาแล้วจะเข้าสู่ทรัพย์สินทันทีเลยเพราะเขาเดินผิดไงฮะนี่ผมเรียนหลักการบริหารเลยนะฮะมันผิดไงเพราะอะไรเพราะอย่างนั้นเนี่ยมันจะถูกค้นหาความจริง มันจะถูกค้นหาความจริงโดยอัตโนมัตินะฮะพอปฏิเสธปุ๊บความจริงก็จะมาปฏิเสธปุ๊บความจริงก็จะมาโกหกปุ๊บความจริงก็จะมาสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเป็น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 พื้นฐานพื้นฐานคำโกหกมักจะมาก่อนนะความจริงมาทีหลังมันจะมาอย่างเงี้ยมาตลอดมันจะมันจะต่อสู้ด้วยเชิงข้อมูลวิธีการทำยังไงนะคนเรานะผมผมแนะนำเลยนะผมว่าน้องบอลเขาดูอยู่แล้วก็น้องที่เป็นดาราเนี่ยเขาดูอยู่นะครับวิธีการเนี่ยยอมรับผิดอะไม่มีอะไรมากหรอกคนเราก็ยอมรับผิดใช่อะไรก็แค่นั้นนะ ฮะ ผู้ไม่ไม่กระทำเคยกระทำความผิดมาก่อนก็ลงอาญาไปเถียงแบบนี้มันมันก็ส่งผลทำให้ลุกลามไปอย่างอื่นนะครับวิธีการไม่ถูกหรอกนะครับ นะฮะวิธีการไม่ถูกวิธีการจะทำยังไงไม่เห็นยากเลย นะฮะเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะก็จะพยายามหลีกด้วยวิธีนี้และคนที่แนะนำวิธีนี้ก็คือทนายความจะพยายามทำทำให้มากทำไมทำไมทนายความทำให้มากเพราะทำคดีให้มากได้เงินเยอะ <coughs> และคนทำเนี่ยก็หวังจะรอดวิธีนี้จะรอดแต่ยิ่งทำเนี่ยยุคปัจจุบันเขาเรียก social sanction นะฮะคือการต่อต้านทางสังคมมันเกิดขึ้น นะครับแล้วมันจะยาวยาวยาวมันจะ go so big ผมบอกแล้วไงว่าจากทะเลาะกันตีกันอ่ะมันจะยาวไปปิดสถานบริการผมบอกแล้วแล้วจากปิดสถานบริการเดี๋ยวไปโรงแรมจากโรงแรมเดี๋ยวมันจะเข้าตัวบุคคลจากเข้าตัวบุคคลเสร็จมันจะเข้าไปบริษัท นะมันจากบริษัทมันจะเข้าไปทรัพย์สิน เนี่ยทีเนี้ยมันจะ ลากยาวเลยเงินมาจากไหน ภาษีจะต้องเข้าไปตรวจสอบอะไรต่างๆนี่มันจะเป็นกระบวนการของมันตามขั้นตอนนะครับมันค่อยๆไหลไปเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นไหมค่อยๆไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ที่ผมเรียนให้ทราบนะ จริงๆมันเป็นพื้นฐานมากเลยนะไอ้สิ่งที่ผมเรียนเนี่ยสำหรับผมมันเป็นพื้นฐานนะแต่ท่านผู้ชมอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับผมมันเป็นเรื่องปกติในเชิงกลยุทธ์ กลยุทธ์การบริหารการจัดการประเทศหรือการปกครองยุทธศาสตร์การเมืองหรือยุทธศาสตร์การปกครองเนี่ยผมเรียนทั้งสองอันยุทธศาสตร์การเมืองยุทธศาสตร์การปกครองด้วยการบริหารด้วย vision mission เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นนะในระบบของรัฐเนี่ยมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะ แต่ทีนี้มันจะไปยาวกว่านี้นะมันไม่ใช่เฉพาะทรัพย์สินนะเดี๋ยวมันจะยาวมันจะไปยาวใครอยู่เบื้องหลังผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้หมายความว่าไงคนที่มีตังค์คือใคร <laughs> เออมันมายังไงเดี๋ยวมันจะเริ่มแจ้งจังปังขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งยาวอะไรยิ่งแจ้งแล้วมันก็จะดาวลงนะครับ วิธีการดีที่สุดเนี่ย นะถ้าเป็นผมนะถ้าทำผิดยอมรับผิดจบครับผมผิดก็ผิดไม่ดูแลก็รับผิดชอบผู้กระทำความผิดก็จะรับผู้กระทำความผิดคืออ่า รปภ.อะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องได้รับการเพราะเขาเป็นผู้กระทำการไงนะฮะแต่ผู้สั่งการก็กระทำความผิดก็กระทำความผิดเนี่ยก็ไปสู้ก็สารภาพก็จบไม่เห็นมีอะไรเลยนะฮะแต่ไม่ยอมรับผิดยังจะสู้ไม่ขอโทษอะไรเงี้ยมันผมว่ามันจะไปให้พนักงานเอาดอกไม้ไปให้เขาเฉยๆเนี่ยใครไปยอมลูกเต้าเหล่าคุณนะถ้าโดนอย่างนั้นบ้างเขาก็ไม่ยอมหรอกนะฮะ แม่เขาทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยเขาเป็นคนดีนะผมเรียนให้ทราบนะดีมากด้วย เออรับประกัน ท่านเป็นคนดีดีมากทั้งทั้งสามท่านเนี่ยทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยทั้งแม่เขาเนี่ยแล้วก็ทั้งพ่อเขาเนี่ยผู้บัญชาการตอนนี้เป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดผมก็มาดูอ๋อนึกว่าใคร เพิ่งมารู้ทีหลังว่าท่านเป็นคนดีทั้งสามท่านเลย นะฮะพ่อแม่เขาดีมากผมเคยเจอมานานละ ท่านดีมากเป็นเกือบสิบปีแล้วมั้งท่านแปดเก้าปีแล้วท่านเป็นคนดีมากโดยเฉพาะแม่เขาเนี่ยเป็นคนดีมาก นะครับแล้วก็ ท่านทำหน้าที่ของแม่ด้วยทำหน้าที่ของแม่ในการเรียกร้องสิทธิ์ให้กับลูกตัวเอง นะครับนี่เข้าใจความเป็นแม่นะ ความเป็นพ่อก็คือทำทุกอย่างเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของลูกทั้งที่ว่าเขาใช้กำลังทหารก็ได้เขาไม่ใช้เลยเขาใช้หลักกฎหมายปกติเห็นไหมฮะหลักกฎหมายปกติแล้วไปไปไปแต่ในส่วนผู้เสียผู้ ผู้ที่ไปก่อเหตุเนี่ยนะไปมอบตัวแล้วก็ก็ยังไม่จบละนะฮะเพราะว่ามันมีผู้เกี่ยวข้องยิ่งไปทำลายหลักฐานเนี่ยอันเนี้ยมันจะมีเจ้าหน้าที่อ่ะ ที่ไปเป็นหุ้นส่วนเนี่ยมีตำรวจที่เข้าไปเป็นหุ้นส่วนเนี่ย จะโดนเอาผิดอีกนะฮะยศแค่พันตำรวจโทอย่างนะเนี่ยจะโดนเอาผิดอีกนะฮะ งานเนี้ยยาว go so big เคย go so big ถ้ายังปล่อยแบบนี้นะ go so big ใครไปแนะนำเขาแบบนั้นเนี่ยโอ้ยคิดว่าเป็นคดีปกติไม่ปกติแล้วครับคดีนี้ยาว แล้วก็มีความเขาก็มีความจำเป็นต้องทำเพราะว่านโยบายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณปราบปรามมาเฟีย นโยบายของผู้บัญชาการทหาร นโยบายของ แม่ทัพภาคที่สามเนี่ยก็ยืนยันชัดประกาศปราบมาเฟียนะครับคดีนี้เนี่ย รักษาการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ไปเป็นประธานคุมเอง นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าสั่งปิดสถานบริการเห็นไหมฮะ คือ มากันเต็มอ่ะจัดเตรียมอ่ะจัดเตรียมอ่ะ เต็มเซตเลยก็ไปเดินกลยุทธ์อย่างนี้เนี่ยนะครับ ผิดกลยุทธ์อย่างนี้ผิดอย่าไปทำนะฮะ ใครจำไปบทบทเรียนนะฮะผมไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดนะฮะแต่ผมเรียนให้ทราบว่าสิ่งเหล่านี้มันคือบทเรียน บทเรียนอะไรบทเรียนที่เราเผชิญเองไปไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำเนี่ย นะฮะมันจะต้องมีจุดจบ มันจะต้องมีจุดจบคือไปใช้วิธีการความรุนแรงเนี่ยไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์ฮะใครไปใช้ความรุนแรงใช้อารมณ์เนี่ยจะเรียนให้ทราบว่าไม่ได้ประโยชน์เลยนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะ วูบเดียวเนี่ยอารมณ์แค่วูบเดียวคิดว่าตัวเองใหญ่อะไรเงี้ยหรือว่าอารมณ์วูบเดียวที่ไปพูดอะไรมันแต่ละคนก็มันก็มีมีส่วนที่มันเกิดขึ้นจากอารมณ์แต่มันไม่ควรเกิดขึ้นไง <coughs> นะครับไม่ควรเกิดขึ้นก็ลองพิจารณากันดูนะครับสิ่งเหล่านี้ที่ผมเอามาให้ดูมันคือหลักฐานไงแต่หลักฐานทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับความจริงความจริงมันมีสองลักษณะความจริงทางสังคมและก็ความจริงทางกฎหมายนะฮะความจริงทางกฎหมายก็ต้องไปสู้บนชั้นศาลนะความจริงทางสังคมก็จะถูกตัดสินจากการรับสื่อต่างๆเนี่ยนะฮะแต่โดยส่วนมากสื่อที่นำเสนอจะรายงานมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นคุณไปคิดเอาเองอะไรเงี้ยนะฮะแต่ผมจะมาอธิบายในสองแง่แบบนี้ในเชิงกฎหมายในเชิงต่อต้านทางสังคมหรือ social sanction เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน นะครับเอาล่ะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องของดาราไป ไปเรื่องของผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยดาราเรื่องของคดีอาชญากรรมเรื่องของการ์ดเรื่องของลูกนายพลถูกทำร้ายเนี่ย นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ พูดเป็นอุทาหรณ์และหวังว่าสิ่งเหล่านี้มันจะได้ประโยชน์นะไม่ได้ไปกล่าวหาว่าใครดีไม่ดีหรอกแต่อยากจะให้สิ่งเหล่านี้มันได้ประโยชน์เป็นบทเรียนสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงสวัสดีครับ
เดินทางร้อนแรมไม่รู้ทิศทาง หวังเวงเคว้งคว้างอ้างว้างหัวใจ มองไปทางใดไม่มีแม้ใคร จะมีน้ำใจให้คนหลงทาง บอกตัวเอง อย่าโทษใคร ก้าวต่อไป ไม่หยุด
ผมจะไม่พูดอีกแต่ถ้าด่าพลเอกเปรมอีกผมจะไม่ยอมด่าในหลวงแถม
ความจริงให้เดินค้นหา ง ยังมีสองตาให้พอเห็นทาง ยังมีศรัทธาและความตั้งใจ และยังมีหัวใจที่ทรนง บอกตัวเองอย่าท้อใจ ก้าวต่อไป ไม่หยุดยั้ง หากเราเดินล้มลงไป ใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้อ อย่าไปแค่แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไปสู่จุดหมาย บอกตัวเอง อย่าท้อใจ ก้าวต่อไป ไม่หยุดยั้ง หากเรานั้นล้มลงไป ใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้ออย่าไปแค่แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไปสู่จุดหมาย หากเราเดินล้มลงไป ใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้อ อย่าไปแค่แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไปสู่จุดหมาย
แต่ถ้าด่าพลเอกเปรมอีกผมจะไม่ยอมด่าในหลวงแถมผมจะไม่ยอม